OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิว Raphinha นะครับผมยังไม่ได้เทียบค่าพลังนะ Raphinha เวอร์ชันนี้ เก้าสิบห้า รวม boost หนึ่งร้อยหนึ่งนะติด boost เท้าซ้าย เท้าซ้ายนะ ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบแปด ปี hole player นะเป็นสไตล์ที่หลายคนชอบอยู่แล้วนะเกมรุก แปดห้า ball control เก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอล เก้าสิบ แล้วบอลกับตัว เก้าสิบ ส่งสั้น เจ็ดสิบเจ็ด เปิดบอล เจ็ดสิบหก เปิดริมเส้นอาจจะไม่ work ก็เน้นยิงมากกว่านะจบสกอร์ แปดสาม ลูกตั้งเตะ แปดสิบ ความโค้ง แปดสิบสอง นะมี Aggression แปดสิบเอ็ด Engagement แปดสิบ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบ โอเค ความเร็วดีอยู่ แต่ติด boost ว่ะนะถ้าไม่ติด boost ก็หายไป สาม ก็เลยจะเหลือ เก้าสิบเอ็ด ก็ยังเยอะอยู่ดีนะพลังงานยิง แปดสิบหก แข็งแกร่ง เจ็ดสิบสาม balance แปดสิบสี่ แล้วก็ stamina อ่า เก้าสิบเอ็ด นะครับผม โอเค เป็นเท้าซ้าย เป็นเท้าซ้าย ถ้ายืนฝั่งนี้หลักๆ ถ้าในเกมนะ ถ้าในเกมเนี่ยก็ก็จะได้เปิดค่อนข้างบ่อยนะก็จะได้เปิดค่อนข้างบ่อย เพราะว่าถ้ายิงฝั่งนี้เนี่ยเหลี่ยมเท้าซ้ายมันมุมมันแคบนะครับผม อืม มี double touch โอเค double touch cut behind turn มียิงไกล ตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียว แทงบอลไม่มีดิ เปิดบอลริมเส้น มีไซด์ก้อย โอเค ไล่บอลแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้นะฮะ โอเค Raphinha เปิดมุมน่าจะได้ เท้าซ้าย เปิดมุมน่าจะได้ เท้าซ้าย เท้าซ้าย Raphinha แปดเก้าโอเคแปดเก้าโอเค ถ้าขวาก็เป็นเดบรอยไปนะ เอาเท้าซ้ายนี่แหละนะสำหรับ Raphinha โอเคนะลงสนามนะครับผมฮะ โอเค เกมแรกสำหรับ Raphinha นะหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง รู้สึกว่าเวอร์ชันก่อนๆเนี่ย จะไม่ถึงนะหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย Raphinha นะดีไม่ดีตัวนี้ดีสุดเนี่ยเอาจริง ถ้าจำไม่ผิดนะนะฮะอืม โอเค มา มา hole player Raphinha ทีบิยาฮะกวาดิโอ ให้ Raphinha สวยไป ความเร็วมี ปาดเข้ากลาง ถือว่าแม่นอยู่แต่มันไกลไปหน่อย Raphinha ฮะ ฝากเพื่อนตรงกลางก่อน ไปไม่ไหวก็ฝากแล้วแทง ไม่หลุดแม่เหลี่ยมสวยเลยฮะ ยังไม่หลุด Raphinha เหมือนเดิมฮะ เข้ากลางขึ้นหน้าจ่ายไม่ได้ ยังจ่ายไปไม่ได้ที่ Raphinha ฮะอ้าวหลุดเลยลูกนี้มีความเร็วนะครับผมไปไปตรงๆ ตรงๆโอ้โหเจอสอง เจอดักหน้าดักหลังเลยว่ะนะฮะแต่เร็วนะ นะถือว่าเร็วเลยฮะ บิยาฮะ Raphinha แทงก็ยังไม่ถึง แม่ตึงว่ะ เป็นเกมที่ค่อนข้างตึงมากที่บิยา Raphinha กลับมาก่อน สั้นๆ Raphinha ตอกส้นคืน ขึ้นหน้ายาวๆคืนแล้วแทงให้บิยาไปบาติสตูต้าเรียบร้อยเลยโอเค โอเค นะนักจ่ายดีอยู่นะถือว่าจ่ายสวยอยู่นะสำหรับ Raphinha นะลูกนี้มีส่วนร่วม โอเคเอาว่ะเอาว่ะเจาะไม่เข้าก็ต้องจ่ายเจอสายบอลโยนนะฮะ บิยาผมสายก้อยมา Raphinha บอลลงสวย ไป แต่เจาะไม่เข้าจริง เจาะไม่เข้าจริง Raphinha เติมเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ double touch โอ้โหเจอสอง แม่ double touch จะปั่นซะหน่อยเจอสองก็ไม่ไหว นะโอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมถือว่าเล่นใช้ได้นะคือเกมเนี้ยค่อนข้างตึง ตึงแบบตึงเปรี้ย โอกาสยิงแค่หนึ่งครั้งหนึ่งประตูนะครับผมแต่ถือว่าเล่นใช้ได้เลย Raphinha นะมีความเร็วมี double touch จ่ายบอลสวยๆได้เปิดริมเส้นได้นะแต่เกมนี้มันตึงไปหน่อยนะโอกาสไม่ได้เยอะโอกาสก็เน้นเน้นเกมรับซะส่วนใหญ่ในเกมนี้ นะไปลุยต่อราฟินยาฮะสั้นๆข้างหน้าว่างอยู่ Raphinha เติมแล้ว คืนก่อนนะครับผมแล้วไปยาวๆโอ้โหไม่ทันว่ะแรงเกิน นะคนจ่ายจ่ายมาแรงเกินฮะมาที่ Raphinha ฝั่งนี้ครับผมข้างหน้ามีบิย่ารออยู่แต่เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ ลองเปิด แหมโอเค นะจ่ายได้อยากลองเปิดริมเส้นมั่งอะนะฮะแต่ยังเปิดไม่ผ่านเลย Raphinha อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ ไม่ใช่กามาเวนก้าเอ้าชิบหายแล้ว Raphinha ฮะ เตากลาง สวยไปแล้วมีความเร็วข้างหน้ามีบาเตสตูต้าจังหวะนี้แหละได้ลองเปิดขึ้นโมง เปิดอาจจะไม่ได้สวยมากว่ะอาจจะไม่ได้สวยมากแต่เข้ามาดีเลยฮะฟินยาเหมือนเดิม เข้ากลางจ่ายก็พอได้อยู่นะครับผมเอาหลุดเลยเอ้า เอ้า แหม กลัวมาไวว่ะ Raphinha ฮะไปเหมือนเดิม กลางว่าง คืน Raphinha โอ้ไปไม่ได้ เอาดักสวยไปดิ ไปดิ บิย่า ยิงเรียบร้อยดีโอ้โหสวยว่ะ chop turn มานะครับผมตอนแรกจะจะ double touch ไม่ติดไปติด chop turn chop turn ก็ได้สวยๆนะฮะแม่แต่ถามว่าเป็น assist ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ นะฮะโอเค Raphinha ฮะไป ไป โอเค ยาวๆตอกส้นไม่ถึงนี่ อิเนสตาผมยาวๆฮะ Raphinha เข้ากลางอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะเวกเข้ากลางไม่ได้ เอาปั๊มมาสวย แล้วคืนจ่ายติดจ่ายติด โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปฮะ บิยารอแล้ว Raphinha โอ้ไปได้แต่ stamina stamina หมดลองยกธรรมดาขึ้นโมงโอ้โหบาติสตูตากู นะฮะแม่ถือว่าเปิดริมเส้นใช้ได้นะ นะเปิดริมเส้นใช้ได้เลยครับผมไม่ว่าจะหลอดม่วงหรือหลอดธรรมดาแต่มันอาจจะไม่ได้แบบพุ่งมากไม่ได้แม่นมากออกแนวโด่งๆนะฮะแต่ได้เปิดสองครั้งถือว่าลงหัวทั้งสองแต่ยังหม่งไม่เข้า นะ Raphinha โอเคเลยว่ะเวอร์ชันนี้บาติสตูต้าฮะข้างหน้ามีใคร ไม่รู้เหมือนกันแต่ยังไปไม่ได้โอเค จบเกมแรกนะครับผมถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะมีความเร็วเปิดริมเส้นก็หลุดไปค่อนข้างบ่อย นะหลุดไปค่อนข้างบ่อย โอ้โหไปเด่นบีย่าเกมนี้ นะไปเด่นบีย่า
Hello attendees, this
อือหือโอเค
is announcement.
ได้ไป
Boy in a yellow t-shirt,
ไม่ต่ำสุดแน่ๆได้ไปหกกลางๆนะกลางๆมีจังหวะอยู่นะจังหวะจ่ายหลายครั้งอยู่นะจังหวะแทงหลุดก็มีถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยสำหรับ Raphinha เวอร์ชันนี้ ต้องยอมบีย่าว่ะ ต้องยอมบีย่าว่ะเกมนี้นะโอเคต่อเกมที่สองไปฮะโอเค เกมที่สองนะเกมแรกถือว่าเล่นใช้ได้อยู่นะอาจจะไม่ได้มีแบบ assist โดยตรงอาจจะไม่ได้มีจบสกอร์แต่โดยรวมตรงกลางเนี่ยค่อนข้างดีเลยแย่งบอลมาได้จ่ายสวยๆมีเปิดริมเส้น นะแต่โอกาสยิงยังไม่ค่อยจะมี นะมาลุยกันต่อมาที่ Raphinha ฮะให้ บีย่าจับเทิร์นอีกแล้ว บีย่าฮะเอ้าเดี๋ยวมาลั่นเนี่ย Raphinha ยังยัง ยังไม่ได้ Raphinha เหมือนเดิม จ่ายไม่ถึงลูกนี้แน่นแน่นเกิน Raphinha ฮะ ไปไงอยู่เนี่ย ไปไงเนี่ยแน่นเหลือเกินนะอ้าวมีบีย่าเติมสวยโอ้โหหลุดเลย ข้างในข้างในมีใครไม่รู้เอาตรงนี้ก่อนละกัน เอาคนที่โล่งๆก่อนคือบาติสตูต้าแต่โดนประกบแน่นเลยว่ะนะเตะกับบาเวนก้าวิ่งมาคนเดียวก็สวยดีครับผมเนี่ยมันก็จะมีทรงอย่างเงี้ยคือ มันไม่ได้เซตโดยตรงอ่ะแต่มันมีส่วนร่วมอ่ะ นะฮะบีย่า ถ้าแทงหลุดเลยนะเมื่อกี้ มัวแต่เสียดายกลัวกลัวกลัว Raphinha ไม่ได้บอลเดือบร้อยฮะ เดือบร้อย เดือบร้อย ข้ามฟากมาราฟินย่าบอลลงสวยแล้วหลอดม่วงขึ้นโมงติดเซฟ ซ้ำเรียบร้อยโอ้โห ก็ยังไม่ได้ assist โดยตรง นะแต่ก็มีส่วนร่วมอยู่ดีว่ะแต่คนเปิดเข้าในมาให้ โอ้โห มา มา เกมนี้เด่นกว่าเกมแรกเยอะ นะฮะ บาติสตูต้า บิยา บิยาเปิดข้างฟากไป Raphinha รออยู่ได้ปะวะนะ โอเค ไปเข้าใน พลิกพลิกเหลี่ยมนี้ ยก อย่างฮะอย่างฮะแต่บอลลงสวยนะ Raphinha ฮะ ไป ไปไหม แทงไปก่อน ตรงกลางว่าง สวย สวยไปโอ้โหไม่หลุด นะฮะอ้าวดักได้ Raphinha คนเดียวแต่เข้ากลางเอ้ยเกือบเสียพลิกสวยไปฮะไปฮะ มามาโอ้โหสองสามคน ก็ไม่ไหวพยายามล็อกหาช่องไปยิงอ่ะแต่โอ้โหยากว่ะ ยากยาก นะฮะ ไปครับผม Raphinha ฮะ กระชาก กระชาก เหลี่ยมนี้โอ้โหมัวแต่แม่ง ยังไม่ได้ยิงครับผมโอเคจบเกมครึ่งแรกนะฮะก็ถือว่ามีส่วนร่วมอยู่ นะก็ถือว่ามีส่วนร่วมอยู่ แน่ แน่โอเคต่อเกมเบื้องหลังไปฮะ Raphinha ฮะ บาติสตูต้า บิยาบิยารอแทงอุ้ยจะหลุดก็ไม่หลุด หลุดได้ยิงแน่นะฮะมันเติมมาสวยแล้วเติมมาสวยแล้ว Raphinha ฮะ เอ้าเห็นวิ่งเอายังได้อยู่ เห็นวิ่งเห็นวิ่งฉี่ก่อนฉี่ก่อน ฉี่ก่อนฉี่ก่อน Raphinha อยู่นี่ double touch แล้วใส่ก้อยเหรอโอ้โห ด้วยความที่มันไม่ถนัดขวานะ นะฮะ ไป มา Raphinha เหลี่ยมเหลี่ยมนี้ยกมา ด้วยความที่มันไม่ถนัดขวานะ double touch ไปไปซ้ายก้อยนะครับผม อย่างเซ็งเลยว่ะ แม่ ไปฮะเปิดมุม ลูกนี่ได้มุงแต่ไม่ตรงกรอบไม่เข้า Raphinha เอาอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เดี๋ยวหาช่องก่อน โอ้สองคน ก็ไม่ไหวพนุ่ม Raphinha ดักสวย ไปยาวๆไม่หลุด กะจะแทงยาวๆไม่หลุด Raphinha ดักได้ฮะ ฝาก คืนคืนโอ้โหเจอชนเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุดบิย่าโอ้โหล้ำหน้าโอ้บาติสตูต้าเจอชนไม่งั้นน่ะน่าจะได้ไปอยู่นะดูดิโอ้โห กำลังสวยเลยพอพอบอลมาถึงบิย่าก็ล้ำหน้าไปแล้วฮะบิย่าลงมาช่วยเกมรับว่ะ เจอเปิดเข้าไหนอู้กูเซฟ ยิงโอ้เซฟอีกทีเคลียร์ไปก่อนโอ้โห นะบิ๊กต่อใบย่าวะบทจะเซฟก็เซฟเหลือเกินบทจะไม่เซฟก็แบบตรงเป็นตุงเหมือนกันนะ นะฮะ Raphinha อู้ต้องเคลียร์ไปก่อนว่ะต้องเคลียร์ไปก่อนเจอบุกหนักช่วงท้ายเกม อุ้ยอุ้ยเจอกระชาก โอเคปั๊มสวย วิ่งไปไหนแล้วหน้า Raphinha Raphinha ฮะเอาข้างก่อนกลับมาเป็นก้า โอ้แต่ก็หมดหมด Raphinha หมดแล้วนะ หมดจริงอะ หมดแบบจริงจังอะ ไปฮะ ดีดโอ้โหจ่ายอีหยังวะเนี่ย จ่าย Raphinha ฮะ จ่ายมาก็ติด Raphinha อย่างนี้แทงมา stamina หมด คืน บาติสตูต้าอยู่ข้างในเปิดไม่ค่อยสวยลูกนี้ด้วยความที่มันหมดแล้วมั้งคือ stamina นี่เกลี้ยงแล้วแดงแล้วแหม แหม โอเค ก็ยังไม่ได้ยิงว่ะ นะโอกาสมีแต่โอ้โหเสียดายลูกนั้นอ่ะถ้ามันยิงขวาโอกาสเข้าสูงกว่าแต่มันดิดดิดซ้ายก้อยด้วยซ้ายมุมมันแคบ นะแต่โอ้โหทุกอย่างโอเคนะเวอร์ชันเนี้ยโอเคเลย นะโอเคเลยหลากหลายอยู่ริมเส้นเปิดได้เข้าในแทงได้คือยิงได้แต่ แหม ยังไม่มียิงยังไม่มี assist โดยตรงแต่โดยรวมโอเคเลย นะจะบอกว่าอุ้ย ได้ไป หกจุดห้า ในเกมนี้นะ ถือว่าเล่นดีพอสมควรแค่ยังไม่มีประตู คือเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันยิงยากเหมือนกันนะเท้าซ้าย คือเท้าซ้ายเหลี่ยมเนี่ยมันยิงยากและมันมันได้แค่ข้างซ้ายไงข้างขวามันมันไม่ได้ไงนะแล้วพอพอจะยิงปุ๊บแม่งดิดซ้ายก้อยเฉย นะโอเคแต่โดยรวมโอเคเลยนะประมาณนี้สำหรับ Raphinha ดีสุดละมั้งเวอร์ชันนี้ผมว่าน่าจะดีสุดแล้วนะก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's